ครับผม มื้อนี้เราสิมา ลาบก้อยต้มครับนี่ซอยต้มครับ เนื้อโลหนึ่งครับผม ตอนนี้เราก็อุ่นเพี้ยก่อนครับ เพื่อความสะอาด ความสะอาดเด้อครับ อันนี้จะเอาไปต้ม แล้วก็แช่ลาบครับ ใส่เกลือจักหน่อยนำเด้อครับ เราปาดซี้นกันครับผม ปาดซี้น ได้ล่ะ น้ำตาล เกลือ อ่ะ อันนี้เราก็ใส่เกลือจักหน่อย เพื่อความนัวครับ เกลือ อันนี้เราสิซอยต้ม ต้มแบบ ต้มใส่เลือด เลือดนี่มันจะแซ่บ อันนี้ต้มขี้ไว้แล้วครับ ต้มเพี้ย ต้มเพี้ยแล้วเราก็เอา ไส้มาซอย อันนี้บ่ปล่อยให้มันเย็นครับ แต่ว่าผมหิวข้าว แช่ไว้เลย แช่ขี้เย็นไว้ แช่ขี้เพี้ยไว้ครับ ให้มันขมขมแซ่บแซ่บ ตะไคร้เลย แช่ไว้ก่อนครับ จักนาทีสองนาทีครับผม
ค่ะ
เฮ็ดบ่เข้าแล้ว ซอยไส้ก่อน ซอย ตะไคร้ใส่ครับ ตะไคร้
มันบ่ขาด เอาใส่ใส่ต้มแหน่มันบ่ขาด
ใส่น้ำจักหน่อย ใส่น้ำจักหน่อยครับ ดูปานมือ อันนี้ไปข้างหม้อเลยครับ ข้างเตาไฟเลยครับผม ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง เกลือหน่อยหนึ่ง มาซอยเนื้อต่อครับ โอ้ย มีดก็บ่เข้า มีผู้ใจดี ส่งมีดให้บ่น้อ มีดบ่คมเลยเว้ย อันนี้เลือดนี่เอาใส่จักหน่อยให้มันเหลวเหลวมันจั่งแซ่บครับ ตัวนี้มันจะละมุนในปากครับเลือด โอเค มาเบิ่งกันครับ ใส่นี่บ่ ส่ำนี้ติ ใส่ไปเลยครับผม ต้มเนื้อสดครับ เนื้อสด สดกิน ขาดบ่ได้ครับ รสดี ใส่ลงไปครับ มีรสดี มีเกลือครับ สองอย่าง เริ่มหอม ครับ นี่ครับเลือด ประมาณนี้ ให้เอาออกก่อนครับ ออกพักไว้ครับ ต้มไว้ก่อนครับ หอมแล้วครับผม อ๋อ ต้มสดต้มสด เดี๋ยวเรามา ปรุงลาบกันต่อครับ แล้วก็บักพริก ผงชูรส ซอย ซอย หอมนะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว เกลือใส่แล้ว คนตั่วบัดนี้ ส่ำนี้ก็คน มักขมก็ใส่บีครับ บีเทียม ใส่เลือดจักหน่อย ใส่หน่อยเดียวพอ ใส่หลายบ่แซ่บ ใส่เลือดน้อยหนึ่ง พอแดงๆอะนะ แดงพอแดงๆใส่หลายบ่มักหลาย อุ๊ย อันนี้เหี่ย อันนี้เหลือเราก็มา นี่ครับมาใส่ในหม้อ โอเค ครับหลังจากนั้นเอาเลือด เทใส่เลย เห็นบ่มันข้นๆละคล้ายๆน้ำตก มันจะเป็นวุ้นทีนี้มันจะเป็นวุ้น เวลากินมันจะแบบ มันเหมือนละลายในปากอะนะ ยางตกลงไปมัน อันนี้บ่ทันสุก ต้มยางเลยบ่เนี่ย แกงยาง นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ ส่ำนี้ครับต้มซด นี่ครับ เลือดมันจะเป็นแบบ เป็นตอนน้อยๆเวลาเราซดมันจะแบบ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ มันจะไหลลึบในปากอะนะ ครับมาลาบต่อครับผม ลาบ หลังจากแช่เนื้อแล้วก็ ชิมเบิ่งครับ ขมหอม ขมหอมพอดีเลย มื้อนี้แซ่บแท้ ใส่ผักลงไป พร้อมเสิร์ฟ ตัวนี้พร้อมเสิร์ฟ ครับ นี่ครับ โอ้ถ้าแม่นแบ่งขายนี่ได้ สองพูดนะ พูดละ50ใส่ถ้วยนะครับ ชิมต้มครับ ขมพอดีหอม นี่ครับ เบิ่งตรงเลือดมันน่ะ ถ้าเรา แบบเฮ็ดไว้ในถุงแบบให้มันเป็นก้อนก้อนจักหน่อยอะมันจะแบบเนี้ย มันจะละมุนในปากครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เสร็จแล้วครับสองเมนู ซอยหอมลงไปจักหน่อย ซอยหอม ความหอมครับ ผักชีนี่บ่มีครับผมตอนนี้ แพงครับ แต่แป๊บเดียวปลูกเอาแป๊บเดียว ผักชี ครับต้มเนื้อสด กับลาบ ว้ายเดี๋ยวกินให้เบิ่ง ต้มเนื้อเบิ่ง แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ เอา เดี๋ยว นี่ ครับ มาเลยครับ แซ่บๆครับลาบงัวครับ โลละ260ครับตอนนี้ นะ สำหรับมื้อนี้ครับพอมาพาควรครับ แต่ขอฝากติดตามช่องหน่อยด้วยครับเด้อ ครับวันนี้ขอบคุณครับ